สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณพื้นที่ของทะเลสาบดงดานะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตดงดาในกรุงฮานอยของประเทศ Vietnam นะฮะ ด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นพื้นที่ของทะเลสาบดงดาครับ แล้วก็ป้ายด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปปั้นอ่าเป็นรูปภาพของลุงโฮนะครับ หรือว่าโฮจิมินห์นะครับ ซึ่งเป็นวีรบุรุษของชาว Vietnam นะฮะ นี่ครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทะเลสาบแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่ตั้งอยู่ในกรุงฮานอยของประเทศ Vietnam นะฮะพื้นที่ตรงนี้นี่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเหมือนอย่างทะเลสาบวอนเกียมนะฮะตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็ หลายคนนี่ก็รู้จักกันดีนะเพราะว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของกรุงฮานอยนะครับแต่ที่นี่เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งทะเลสาบที่มีความน่าสนใจนะครับก็คือทะเลสาบดงดานะครับการที่ไม่ได้มีชื่อเสียงเท่ากับทะเลสาบวันเกียมเนี่ยก็เลยทำให้ มีผู้คนมาใช้บริการไม่มากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะมาใช้บริการพื้นที่ บริเวณทะเลสาบดงดาในการออกกำลังกายเนี่ยก็จะเป็นชาว Vietnam ซะส่วนใหญ่นะส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย ไม่ค่อยจะมีมากเท่าไหร่นะครับตรงบริเวณรอบๆนี้ก็จะเป็นจุดของทางเดินนะฮะ แล้วก็พื้นที่ด้านบนนี้ก็จะเป็นถนนสัญจรไปมานะครับในพื้นที่ของเขตดงดานะฮะในกรุงฮานอยนะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ของเมืองหลวงของ Vietnam นะครับส่วนด้านบนตรงนี้นี่ก็จะเป็นทางที่รถไฟฟ้าในกรุงฮานอยเนี่ยจะวิ่งผ่านนะฮะ ถ้ารออีกสักพักนึงเนี่ยจะเห็น บรรยากาศของรถไฟฟ้าเนี่ยที่จะวิ่งผ่านบริเวณจุดตรงนี้นะฮะ ก็จะมีสถานีตั้งอยู่ใกล้ๆนะครับสำหรับรถไฟฟ้าที่ฮานอยเนี่ยก็เปิดให้บริการมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่เขาว่ากันว่า ไม่ค่อยที่จะได้รับความนิยมจากบรรดาผู้คนท้องถิ่นมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคน Vietnam ส่วนใหญ่เนี่ยยังนิยมในการสัญจรโดยมอเตอร์ไซค์เป็นซะส่วนใหญ่นะครับส่วนรถไฟฟ้านี่สร้างมานี่ก็ค่อนข้างที่จะขาดทุนนะครับ และก็ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมนะฮะทำให้การเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็เลย ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับเพราะว่ามีผู้ ผู้มาใช้บริการค่อนข้างจะน้อยนะครับ เนี่ยตรงด้านหน้านี่ก็จะเป็น พื้นที่ของทะเลสาบนะครับซึ่งค่อนข้างจะกว้างนะฮะพื้นที่ตรงนี้นี่ก็มีพื้นที่ราวๆประมาณ สิบสามจุดห้า ไร่นะครับ เนี่ยมองเห็นเส้นทางของรถไฟฟ้าที่จะวิ่งผ่านนะก็ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นบึงทะเลสาบขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับนอกจากทะเลสาบวันเกียม ก็มีพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือทะเลสาบดงดานะฮะ ตรงด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็น จุดเอาไว้สำหรับออกกำลังกายนะมีเครื่องเล่นนะฮะนะครับ ก็จะมีเครื่องเอาไว้สำหรับ ปั่นหรือว่าถีบนะครับแล้วก็เครื่องบริหารมือนะฮะ ก็อาจจะมีไม่มากเท่าไหร่นะครับสำหรับเครื่องออกกำลังกายหรือว่าเครื่องเล่นบริเวณจุดของทะเลสาบดงดานะครับ เนี่ยก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะฮะ ก็ยังมีผู้คนมาใช้บริการพื้นที่ตรงนี้ไม่มากนักนะครับ ด้านบนนี่รู้สึกว่าจะมีห้องน้ำสาธารณะด้วยนะครับเนี่ย ก็สามารถใช้บริการกันได้ฟรีนะครับเนี่ยครับ จุดของห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับก็มีการแบ่งแยกชัดเจนนะครับชายหญิงนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินสำรวจบรรยากาศไป เรื่อยๆนะครับแต่อาจจะถ่ายคลิปบรรยากาศไม่หมดนะครับ แล้วก็บริเวณถนนรอบทะเลสาบเนี่ยก็มีความยาวประมาณราวๆ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้นี่ก็สามารถใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีคนมาเดินมาวิ่งออกกำลังกายนะครับแล้วก็ มีผู้คนมาตกปลานะครับ แล้วก็บางส่วนนี้ก็นำจักรยานมาขี่เล่นบริเวณรอบๆทะเลสาบนะครับ แต่ความคึกคักเนี่ยก็อาจจะสู้ตรงพื้นที่ของทะเลสาบวันเกียมไม่ได้นะฮะ เนี่ยครับรอบๆนี่ก็จะเห็นพวกบรรดาตึกอาคารบ้านเรือนต่างๆนะฮะ ที่ตั้งของพวก ร้านอาหารนะครับแต่ที่เยอะเลยเนี่ยก็คือจุดของร้านกาแฟนะครับ ที่ Vietnam นี่ผู้คนส่วนใหญ่นิยมทานกาแฟกันนะครับมีร้านกาแฟตั้งอยู่มากมายใน Vietnam แล้วก็กาแฟของ Vietnam นี่ก็ค่อนข้างจะขึ้นชื่อครับ ถือว่าเป็นประเทศที่ส่งออกเวียดอ่าส่งออกกาแฟเนี่ยเป็นอันดับสองของโลกนะอันดับหนึ่งนี่รู้สึกจะเป็นบราซิลนะฮะ เนี่ยก็จะเห็นพวกบรรดาตึก สำนักงานต่างๆครับแล้วก็รอบๆนี่ก็จะมีพื้นที่ของการก่อสร้างแล้วก็ จะมีร้านกาแฟนะครับ นะครับบรรยากาศในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงกว่านะครับก่อนเที่ยงนะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะมีผู้คนมาจอดมอเตอร์ไซค์อยู่รอบๆนะครับ เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่หลายคนนี่อาจจะยังไม่รู้นะครับสำหรับ พื้นที่ของทะเลสาบดงดานะครับ อีกหนึ่งจุดไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะครับมาออกกำลังกายครับมา นั่งพักนั่งพักผ่อนนะครับแต่จุดไว้สำหรับนั่งพักผ่อนเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนี้ค่อนข้างจะ มีน้อยอยู่นะครับ พื้นที่ส่วนหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับปรุงหรือว่าสร้างจนเสร็จสมบูรณ์นะครับ ทำให้เรายังเห็นภาพของการก่อสร้างต่างๆนะฮะ แต่จุดไฮไลท์เนี่ยก็แน่นอนครับ จะเห็นรถไฟฟ้าเนี่ยวิ่งผ่านบริเวณรอบทะเลสาบนะครับ แต่รถไฟฟ้าที่ Hanoi อย่างที่ผมบอกไปครับไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วก็ เส้นทางต่างๆเนี่ยยังไม่ค่อยที่จะ เชื่อมต่อกับสถานที่สำคัญสำคัญนะครับแต่รู้สึกว่าที่ Hanoi เนี่ยเขาจะมีการสร้างรถไฟฟ้าเพิ่ม อีกนะครับก็จะไปเชื่อมต่อกับจุดของสถานีรถไฟ Hanoi นะครับ ถ้าเชื่อมต่อถึงจุดตรงนั้นเนี่ยก็จะถือว่ามีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยก็จะมีผู้คนนี่มาตกปลานะครับบริเวณ รอบๆริมทะเลสาบนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ ผู้คนเนี่ยจะมานิยมทำกันนะครับ แต่ตรงนี้นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาอนุญาตให้มีการตกปลาหรือเปล่านะฮะแต่เท่าที่สังเกตมาเนี่ยก็ไม่ได้มีป้ายหรือว่าข้อห้ามคำเตือนอะไรนะฮะก็ทำให้มีผู้คนหลากหลายเนี่ยมาตกปลากันนะครับ โดยความที่เป็นทะเลสาบนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะ ก็เลยทำให้หลายคนนี่ก็มานิยมตกปลากันนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้นี่ก็อาจจะยังไม่ได้มีการพัฒนา อย่างเสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่เท่าที่สังเกตนี่ก็จะเห็นพวกบรรดาร้านกาแฟนะครับตั้งอยู่เรียงรายรอบทะเลสาบเลยนะครับ เดินเหนื่อยๆนี่ก็สามารถแวะเข้าไปทานกาแฟหรือว่าสั่งเครื่องดื่มต่างๆได้นะฮะ เนี่ยบรรยากาศช่วงนี้นี่ก็ยัง ดูเงียบเหงานะครับยังผู้คนนี่ยังไม่เยอะ นะครับ ถ้าสักประมาณช่วงเย็นนี่ก็น่าจะมีผู้คนนี่มาทำกิจกรรมบริเวณรอบทะเลสาบดงดากันมากกว่านี้นะฮะ เนี่ยผมก็จะ เดินให้เห็นบรรยากาศส่วนหนึ่งครับของพื้นที่ของทะเลสาบดงดานะฮะ พื้นที่ตรงนี้นี่ก็ไม่ได้มีพวกบรรดานักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้ บรรยากาศเนี่ยก็จะดูเป็น local หรือว่า บรรยากาศนี่ก็จะดูเป็นความเป็นท้องถิ่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกย่านหนึ่งของกรุง Hanoi นะที่ถ้าใครอยากสัมผัสวัฒนธรรมแบบ วิถีชีวิตของชาว Vietnam จริงๆเนี่ยก็สามารถมากันได้นะฮะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากบริเวณรอบทะเลสาบวันเกียมซึ่งตรงนั้นเนี่ย จะเป็นจุด แหล่งของเอ่อท่องเที่ยวนะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะนะครับแล้วก็ ความเป็นท้องถิ่นเนี่ยก็อาจจะ ไม่สามารถพบเห็นได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดของเครื่องออกกำลังกายเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยแล้วก็ รู้สึกว่าจะมีการนำเก้าอี้เล็กๆมาตั้งนะครับ เนี่ยอยู่ตรงบริเวณด้านนี้นะก็จะเป็นของพวกร้านกาแฟนะฮะ ใครที่อยากจะมานั่ง รับชมบรรยากาศแบบชิลๆนี่ก็สามารถมานั่งกันได้นะครับสำหรับ จุดของ โอ้โหดูครับแหมมีเด็กเรียกนะเป็นเด็ก Vietnam นะตะโกนนะครับ เนี่ยครับก็ตะโกนเสียงดังเลยนะฮะ แหมมีมองด้วย <laughs> เนี่ยครับก็เป็นเด็ก Vietnam นะครับ ตรงนี้นี่ก็อย่างที่ผมบอกไปครับบรรยากาศช่วงนี้นี่ก็ ยังค่อนข้างจะเงียบนะฮะ แล้วก็จุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นพวกร้านอาหารนะครับ เนี่ย ร้านนี้ก็มีขึ้นไป สองสาม ชั้นนะครับเนี่ยบางร้านก็จะมีชั้นเดียวบางร้านนี่ก็ จะมี สองสาม ชั้นนะครับ แล้วตรงนี้นี่ก็จะมีการ ปลูกประดับธงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ธง อ๋อเป็นธง Vietnam นะแล้วธงหนึ่งนี่ผมไม่แน่ใจนะครับจะมีธงชาติ Vietnam ซึ่งเป็นรูปดาวทองนะครับ อยู่ตรงกลางของธงชาตินะครับ เนี่ยก็ผู้คนยังไม่เยอะนะครับ บรรยากาศส่วนหนึ่งก็จะดูค่อนข้างจะเงียบๆนะฮะ เป็นช่วงเวลา ที่ไม่ใช่ช่วงที่ผู้คนนี่จะออกมาทำกิจกรรมมากเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะมองเห็นจุดของ อีกมุมหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้นี่ก็จะไกลจากจุดของ ทางที่รถไฟฟ้านี่จะวิ่งผ่านนะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีร้านค้าขายของนะฮะ ก็เป็นร้านขายพวกเครื่องดื่มนะครับแล้วก็จะมีพวก กาแฟนะฮะ เนี่ยก็จะมีผู้คนส่วนหนึ่งนี่มานั่งนะครับทานกาแฟทานเครื่องดื่มกัน เนี่ยครับบรรยากาศตอนนี้นี่ก็ ดูค่อนข้างจะเงียบๆนะครับ ใครที่อยากจะมาพักผ่อนนะครับแบบชิลๆนะครับก็สามารถมากันได้นะครับสำหรับ ทะเลสาบดงดานะครับก็อาจจะไม่ได้มีความคึกคักหรือว่าเป็นที่รู้จักเหมือนกับ ทะเลสาบฮว่านเกี๊ยมนะครับแต่ตรงนี้นี่ก็ถือว่าจะได้เห็น ความเป็นท้องถิ่นแล้วก็ ความเป็นโลคอลนะครับเข้าถึงวัฒนธรรมแบบ Vietnam นะแล้วก็ วิถีชีวิตของบรรดาชาว Vietnam ที่อาศัยอยู่ในกรุง Hanoi นะครับซึ่งก็ จะไม่ได้พลุกพล่านไปด้วยบรรดานักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็พวกชาวต่างชาตินี่ก็จะไม่เยอะนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของทะเลสาบดงดานะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงฮานอยของประเทศเวียดนามก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ